เอาเฮ้ยทำไมจิ้งจอกเดินไปสวนใครเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับพี่
น้องครับน้องครับน้องพอจะมีเวลาว่างสักสามสิบวิไหม
เอ่อพอมีครับทำไมครับพี่
พี่มีแรคคูนมาให้แต่น้องต้องเก็บผลไม้ให้ครบหนึ่งร้อยล้านภายในสามสิบนาทีน้องรับคำท้าหรือเปล่า
เฮ้ย เออสามสิบนาทีใช่ไหมครับพี่โอเคตกลงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบวิน้องสามสิบวิถ้าน้องเก็บไม่ได้เนี่ยพี่ขอไข่น้องหนึ่งฟองโอเคไหมตรงเนี้ย
โอเคได้ครับ
ได้มาหนึ่งสองสามเริ่มไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวสัมสัมภาษณ์ก่อนนะครับน้อง
ชื่อน็อตครับ ชื่อน็อตครับชื่อน็อตครับ
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เอาเฮ้ยน้องมันเตรียมมาปะเนี่ยน้อง
แล้วผมไม่ได้เตรียมพี่
อันเท่าไหร่แปดสิบล้านยังยังน้องเหลือไปได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กี่วิพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้นับอีกยี่สิบล้านอีกยี่สิบล้าน
เออ อ่ะถึงแน่ๆถึงแน่ชัวร์พี่
ถึงนะถึงนะอันนี้ถึงนะ เวลาหมดแล้วนะตอนนี้ เกินมาสิบล้านนะน้อง
โอ้
เกินมาสิบล้านนะ เอางี้น้องได้กดติดตามช่องพี่หรือเปล่า
กดติดตามครับ
ไหนหลักฐานไหนชูโทรศัพท์มือถือ
นี่ครับหลักฐาน
อ่าน้องกดติดตามช่องเรานะครับมาเดี๋ยวพี่จะให้กระต่ายกับเราหนึ่งตัวนะโอเคไหมตามที่เราคุยกันไว้
ฮะใช่เหรอพี่
อ่านี่นะครับรางวัลของ
เฮ้ยผมโกนเกรียน
หยอกเล่นมาอ่าตัวไหนนะตัวนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราอยากได้อายุกี่ขวบ
สามสิบไปเลยพี่
สามสิบไม่มีอ่ะอ่าพี่ให้เจ็ดขวบตัวใหญ่เบิ่มๆเลยเนี่ย
โอ้โหงั้นงี้ตกลงครับพี่
เอาไป
เฮ้ยได้จริงครับพี่
แต่เราก็มีอยู่แล้วนี่เนี่ยในสวนเนี่ย
อ้าวแน่นอนครับจะได้จิกพี่ไง
โอ้โหเดี๋ยวพี่ให้อีกตัวหนึ่งเราถอนต้นไม้หนึ่งต้นได้ไหม
ได้ครับพี่
พี่ไม่ขอต้นเลยหรอกพี่ขอต้นเนี้ยหนึ่งต้น
เอิ่ม